สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับอาจารย์แอ๊ดคารามายอีกแล้วนะครับ จะนำเสนอเลขบนนะครับ thailotto นะครับ ก่อนอื่นก็ดูคำเตือนก่อนนะครับ ข้อมูลเลขเด็ดนี้มาจากการคำนวณจากสถิตินะครับ เพื่อใช้ในการเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะครับ ห้ามนำไปเล่น หวยใต้ดินผิดกฎหมายเป็นอันขาดครับ และนี่เป็นข้อมูลที่ให้ฟรีนะครับ ก่อนอื่นก็มาพบกับหลักสิบบนก่อนนะครับ หลักสิบบน เขาบอกอันนี้เป็นเป็นสูตรใหม่นะครับ ท่านที่ดูอยู่ เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดที่โพสต์นะครับเมื่อที่แล้วไม่เกี่ยว ก็ไม่ว่าจะเข้าจะหลุด เมื่อต่อไปอาจารย์จะโพสต์ แต่สูตรใหม่ให้ทั้งนั้นนะครับ งวดที่หนึ่งก็เด่นแปด เก้า สอง สาม เจ็ดนะครับ ออกสาม สาม หนึ่งมาสามครับ งวดที่สอง สอง สาม หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด หนึ่งออกสาม สอง สี่ก็มาสองครับ งวดที่สาม เจ็ด แปด หนึ่ง สอง หกครับ หลักสิบบนนะครับ หลักสิบบน อันนี้เป็นข้อมูล เป็นการ ชี้แนะแนวทางครับเพื่อเป็นแนวทางในการ คัดคำนวณให้ท่านไปเสี่ยงโชคครับ ก็จะว่าท่านต้องมีเลขเด็ดอยู่นะครับ ก็เอาไปดึงไปเด่นไปดับเอาได้ครับ เอามาดึงเอา จะได้น้อยชุดลง ถ้าเอาทั้งหมดที่อาจารย์ให้ไว้ชุดละห้าตัวมันก็เยอะไปครับ ยี่สิบห้าชุดนะครับ ท่านก็สามารถที่จะวัดดวงคัดเอานะครับ ว่าชอบตัวไหนชุดไหนแถวไหนนะครับ อย่างงวดที่หกก็ห้าหกเก้าศูนย์สี่ออกศูนย์ห้าห้า เอางวดที่ห้าครับงวดที่หก เก้าศูนย์สามสี่แปดออกหกสี่เจ็ดมาสี่ ข้ามไปครับงวดที่เก้า สามสี่เจ็ดแปดสองออกสี่เจ็ดหก งวดที่สิบ เจ็ดแปดหนึ่งสองหกครับออกเจ็ดแปดเจ็ดงวดที่สิบเอ็ด แปดเก้าสองสามเจ็ดออกสามแปดแปดงวดที่สิบสอง วันที่สิบสอง ศูนย์หนึ่งสี่ห้าเก้า วันที่สิบสามครับห้าหกเก้าศูนย์สี่ วันที่สิบสี่ สามสี่เจ็ดแปดสอง ข้ามไปครับจะได้ไวๆ วันที่สิบเก้านะครับสามสี่เจ็ดแปดสองออกเจ็ดเจ็ดสี่วันที่ยี่สิบ เจ็ดแปดหนึ่งสองหกครับ วันที่ยี่สิบเอ็ด ห้าหกเก้าศูนย์สี่ออกสี่ศูนย์สามมาศูนย์ นะครับวันที่ยี่สิบสอง เก้าศูนย์สามสี่แปด ออกเก้าสามแปด วันที่ยี่สิบสามออกสามสี่เจ็ดแปดสอง ตอนนี้อาจารย์ทำผิดกฎของ YouTube อยู่ครับผิดกฎชุมชนคือการโพสต์ YouTube ก็บอกว่าอาจารย์ขายของ ขายสินค้าที่ผิดกฎชุมชนนะครับ ก็เลยลองดูสักครั้งหนึ่งกลัวจะโดนแบน โปรดทราบไว้ว่า อาจารย์ไม่ได้ขายนะครับ อันนี้ให้ฟรี วันที่ยี่สิบสี่ครับศูนย์หนึ่งสี่ห้าเก้าออกศูนย์เก้าห้า ถ้าเกิดช่องนี้ไม่ได้โพสต์ก็ให้ไปดูช่องอาจารย์แอดโอยรัตน์นะครับ จะเจอกันไปตรงนั้น วันที่ยี่สิบห้าครับหนึ่งสองห้าหกศูนย์ออกห้าหกเจ็ด วันที่ยี่สิบหกครับห้าหกเก้าศูนย์สี่ คืองวดวันที่ คืองวดวันที่สิบหกมิถุนา คืองวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ สองศูนย์ อ่า เดี๋ยวมาดู หลักหน่วยครับหลักหน่วย หลักหน่วยบนครับ ครับนี่เป็นหลักหน่วยบนนะครับ This is a of Thai Lottery by อาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับ วันที่หนึ่งครับหลักหน่วยบนหนึ่งสามเจ็ดเก้าศูนย์ออกสามสามหนึ่ง บางครั้งวิดีโอกับภาพเสียงไม่ตรงกันไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับมันดีเลย์ อาจารย์ก็ไม่เข้าใจนะครับถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีก ท่านก็ดูสรุปทีเดียวนะครับ อาจารย์เดี๋ยวสรุปเป็นคู่ให้ครับ วันที่สี่ครับหนึ่งสามเจ็ดเก้าศูนย์ ออกสี่หกหนึ่งครับงวดที่ห้าเจ็ดเก้าสาม ห้าหกครับ ออกศูนย์ห้า งวดที่หกแปดศูนย์สี่หกเจ็ดออกหกสี่เจ็ด งวดที่เจ็ดนะครับหกแปดสองสี่ห้าออกเจ็ดหกห้างวดที่แปด เจ็ดเก้าสามห้าหกออกศูนย์ศูนย์หก งวดที่เก้าแปดศูนย์สี่หกเจ็ดนะครับออกสี่เจ็ดหก มาเจ็ดครับนี่คือหลักหน่วยวนนะครับ งวดที่สิบห้าเจ็ดหนึ่งสามสี่ออกเจ็ดแปดเจ็ดงวดที่สิบเอ็ด หกแปดสองสี่ห้าออกสามแปดแปดงวดที่สิบสอง ห้าเจ็ดหนึ่งสามสี่ครับออกหนึ่งเก้าเจ็ด งวดที่สิบสามครับเลขเด่นสองสี่แปดศูนย์หนึ่งครับหลักหน่วยนะครับทำนายออก ห้าหกสี่ก็ถูกหลักหน่วยสี่นะครับงวดที่สิบสี่ หลักหน่วยบนทำนายว่ามีห้าหนึ่ง เก้าหนึ่งห้าเจ็ดแปดครับปรากฏว่าหวยออกสามเจ็ดห้าก็มีห้าอยู่ประมาณนี้นะครับดูให้ดี งวดที่สิบเจ็ดครับห้าเจ็ดหนึ่งสามสี่ออกเก้าสองสี่ วันที่สิบแปดครับหนึ่งสามเจ็ดเก้าศูนย์ออกห้าสี่หนึ่ง งวดที่สิบเก้า ห้าเจ็ดหนึ่งสามสี่ครับหลักหน่วยบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ ท่านที่ดูวิดีโอนี้แล้วก็กด ติดตามกดไลค์กดแชร์กดแชร์ออกไปเยอะๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆท่านได้เจอข้อมูลนี้เผื่อว่าหวยเข้าจะได้รับเงินกันนะครับ วันที่ยี่สิบครับเจ็ดเก้าสามห้าหก หกสองสองเจ็ดมาเจ็ดหลักหน่วยถูกต้อง วันที่ยี่สิบเอ็ดครับเจ็ดเก้าสามห้าหก หกสี่ศูนย์สามครับมาสามหลักหน่วย ถูกต้องนะครับ วันที่ยี่สิบสองครับศูนย์สองหกแปดเก้าออกเก้าสามแปด มาแปดหลักหน่วยครับวันที่ยี่สิบสามครับสี่หกศูนย์สองสามออกสี่สี่หกมาหกหลักหน่วย วันที่ยี่สิบสี่ครับเจ็ดเก้าสามห้าหกออกศูนย์เก้าห้ามาห้าหลักหน่วยถูกต้อง วันที่ยี่สิบห้าครับหนึ่งสามเจ็ดเก้าศูนย์ออกห้าหกเจ็ดถูกเจ็ดหลักหน่วยบนนะครับ วันที่ยี่สิบหกคือวันที่สิบหกมิถุนาสองพัน ห้าร้อยหกสิบสามคือสองพันยี่สิบนะครับคือวันที่สิบหกนี่ครับ หลักหน่วยบนคือสองสี่แปดศูนย์หนึ่งนะครับ จะมาตัวไหน ก็ รอดูนะครับ เดี๋ยวมาดูที่อาจารย์จับคู่ให้นะครับนี่คือไทยลอตเตอรี่ วันที่สิบหกมิถุนายนสองศูนย์นะครับอัพ อัพ T up ห้าหกเก้าศูนย์สี่ครับ F up สองสี่แปดศูนย์หนึ่ง จับคู่นะครับแพร่ ห้าสองห้าสี่ห้าแปดห้าศูนย์ห้าหนึ่ง หกสองหกสี่หกแปดหกศูนย์หกหนึ่ง เก้าสองเก้าสี่เก้าแปดเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สี่สองสี่สี่สี่แปดสี่ศูนย์สี่หนึ่งนะครับ นี่คือ หวยวันที่สิบหกมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ สำหรับท่านที่ มีเลขเด่นถ้าเห็นว่ามันเยอะไปครับ ยี่สิบห้าชุดนี้ ถ้ามันเยอะก็สามารถที่จะหาเลขของท่านมาดึงออกนะครับ หาเลขท่านดึงออก แล้วก็ เลือกแต่ชุดเด็ดๆที่ เหมาะสมสำหรับท่านครับโปรดทราบไว้ว่าข้อมูลนี้เป็นการคำนวณนะครับ อาจารย์ให้เป็นของฟรีนะครับ เดี๋ยวก็มีเลขล่างครับคืนนี้จะทำ ขึ้นโพสต์ทีเดียวเลย จะมีเลขล่างมาให้ท่านชมต่อนะครับ อ่านี่ตัวอย่างนะครับ นี่คือหลักหน่วยหลักหน่วยบน ส่วนหลักสิบเมื่อกี้ หลักสิบ ไหน อ่านี่คือหลักสิบ นะครับ นี่คือหลักสิบห้าหกเก้าศูนย์สี่ นะครับ อ่านี่คือหลักหน่วย สองสี่แปดศูนย์หนึ่งนะครับ สองสี่แปดศูนย์หนึ่ง อ่า ตัวไหนจะมาเอ่ยครับก็ดูดีๆนะครับ เมื่อที่แล้วก็จับคู่ได้หกเจ็ดใช่ไหมเมื่อก่อนนู้นเข้าห้าเมื่อก่อนนู้นสี่หก อ่าสำหรับ ท่านที่อยู่ใน วี พี แล้วก็หลุดออกมาแล้วก็ท่านสามารถที่จะ สมัครเข้ามาได้นะครับอาจารย์ก็ อาจารย์ก็ ยินดีต้อนรับเสมอนะครับ แต่ว่ากติกามันก็ต้อง ตามนี้นะครับ อืมอืมอืม นี่คือ หลักสิบ หลักหน่วยนะครับ อืมดูให้ดีๆครับ นี่คือหลักสิบ โอเคนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ครับนี่จับชุดคู่ได้เท่านี้นะครับ โอเคครับขอให้ท่านโชคดี ทุกคนครับพรุ่งนี้สวัสดีครับเดี๋ยวพบเลขล่างต่อครับ